ค่ะสำหรับลักษณะของเกม Draw Something นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเอ่อเป็นเกมที่ให้เราทายคำศัพท์จากภาพที่เพื่อนเราวาดส่งมาให้ แล้วเมื่อเราทายคำศัพท์เสร็จ เราก็ต้องเป็นฝ่ายวาดภาพส่งวาดภาพคำศัพท์ส่งกลับไปให้เพื่อนเนี่ยทายทายได้ทายบ้าง อ่าแล้วก็วิธีการเล่นเกมนะคะ คือ หลังจากที่เราเปิดแอปพลิเคชันเกมขึ้นมาก็จะมีหน้าตาดังนี้ แล้วก็ เอ่อก่อนอื่นเราต้องเราต้องค้นหาเพื่อนจากการกดปุ่ม Create Game หรือ Find Find Friend ก็ได้ หลังจากนั้นก็จะมี คำศัพท์สุ่มมาให้เราสามคำ เอ่อเรียงลำดับจากง่ายไปยาก ถ้ายากเนี่ย คำศัพท์นั้นก็จะมีคะแนนสุ่มตามไปด้วย เออแล้วถ้าสมมติยากเกินไปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนชุดคำศัพท์ เราสามารถกดปุ่ม bomb เพื่อเปลี่ยนชุดคำศัพท์ได้ แต่ว่าการกดปุ่ม bomb เนี่ยก็จะมีการ เอ่อจำกัดครั้ง เมื่อเราใช้เมื่อเรากดปุ่ม bomb เนี่ยหมดหมดโควต้าแล้วเราก็สามารถซื้อ bomb เพิ่มโดยการใช้แต้มสะสมที่เราสะสมจากการเล่นเกมได้
ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็เลือกคำศัพท์ค่ะ แล้วก็วาดภาพได้เลยนะคะ เราสามารถใส่สีวาดก็ได้ค่ะ หรือถ้าต้องการซื้อสีเพิ่ม เราสามารถซื้อได้จากเงินสะสมจากการทายภาพค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วเราก็กดโอเคค่ะ เพื่อส่งภาพไปให้เพื่อนทายนะคะ ทางหน้าจอของเพื่อนนะคะ จะช่องจะขึ้นช่องใส่คำศัพท์ แล้วก็ตัวอักษรบางจำนวนค่ะ คะแนนจะจะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของคำศัพท์ที่เลือกมานะคะ ส่วนขั้นตอนที่ห้าค่ะ เราก็กลับมาหน้าจอแรกเพื่อรอให้เพื่อนทายกลับมานะคะ เมื่อเพื่อนทายกลับมาแล้วจะขึ้นคำว่า play ให้ค่ะ ถ้าขึ้นคำว่า play แล้วให้กดคำว่า play และเล่นต่อได้เลยนะคะ
สำหรับเหตุผลที่พวกเราเลือกเกม Draw Something เป็นเกมที่ดีนะคะ ข้อแรกค่ะ จะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ได้ฝึกจินตนาการริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ โดยการวาดรูปค่ะ แล้วก็ใช้การพัฒนาทางด้าน อี คิว ของสมองด้วยค่ะ
ส่วนในข้อที่สามนะคะ เราก็จะได้ฝึกจินตนาการค่ะ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องสื่อสารออกมาด้วยการวาดรูปให้อีกคนนึงเข้าใจคำศัพท์ที่เราต้องการที่จะสื่อสารออกไป ส่วนในข้อที่สี่นะคะ เราก็จะได้รู้จักกับคนทั่วโลกค่ะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นได้กับคนทั่วโลกเลยค่ะ
สำหรับต่อไปนะครับเป็นการยกตัวอย่างเกมที่ไม่ดีเลยครับสำหรับเกมที่กลุ่มพวกพวกเราเลือกมานะครับ เป็นเกม Bully นะครับ B U L L Y Bully นะครับสำหรับเกม Bully เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีนิสัยเกเรแล้วพ่อแม่ก็ส่งมาเรียนโรงเรียนประจำนะครับ แต่ด้วยความที่เด็กคนนี้เป็นเป็นเด็กหัวรั้นนะครับเขาก็เลยได้ก่อความรำคาญให้กับชาวบ้านนะครับ สำหรับในเกมนะครับก็จะมีภารกิจต่างๆให้ทำมากมายนะครับ เช่น การใช้อาวุธ การทำลายข้าวของ และการขโมยรถที่มีเจ้าของ และการเล่นสัญญาณเตือนไฟไหม้ ซึ่งก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะครับ เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ
ตั้งเกมเสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกไอคอนหน้าเดสก์ท็อป ถ้าต้องการจะเริ่มเกมให้เลือก Story Mode และถ้าต้องการจะปรับหน้าจอ ให้เลือก Video Setting แล้วปรับตามใจชอบ จากนั้นเริ่มเล่นเกมได้เลยครับ
ครับสำหรับวิธีการบังคับนะครับ กดปุ่ม W ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ใช้เมาส์ในการควบคุมทิศทางซ้ายขวา กดปุ่ม Space Bar เพื่อการกระโดด กด E เพื่อจับคว้าสิ่งของต่างๆ คลิกซ้ายในการโจมตีระยะประชิด คลิกขวาเพื่อล็อกเป้า กด Alternate ซ้าย เป็นการโจมตีระยะไกล กด Shift ซ้ายเป็นการวิ่ง กด Tab เพื่อดูแผนที่ กด C เพื่อก้มหรือคลาน
สำหรับข้อเสียของเกมนะครับคือ หนึ่ง มีการใช้พฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสมนะครับ และมีการใช้ความรุนแรงในการเล่นเกมนะครับ จึงก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ลอกเลียนแบบได้นะครับ ส่วนข้อสองครับ เด็กๆครับใช้เวลาว่างกับการเล่นเกมมากจนเกินไปนะครับ จึงทำให้เกิดใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์นะครับ และข้อที่สามครับคือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีไม่สมควรเล่นเกมนะครับ หรือถ้าจะเล่นก็ต้องมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะครับ